สวัสดีครับแม่สวัสดีครับเป็นจั่งใดแหน่เนาะใช้ผลิตภัณฑ์พายุตัน
จ้า โอเคค่ะ
เนาะแม่ใช้ตัวใดแหน่
ใส่เบิดทุกอย่าง
ทั้งสามเลยเนาะ
ค่ะ
ทั้งสามเลยมื้อนี้เราเข้ามาเบิ่งมาติดตามผลนะครับแม่ชื่อหยังนะครับ
แม่เดิน
แม่เดินเนาะ
จ้ะ
แม่เดินอยู่อำเภอเลิงนกทาเนาะครับเนาะ
อำเภอเลิง
เพิ่นใช้
บ้านดอนมี
ของนำเรามา โอ้ยบ่แม่นหลายปีแล้วบ่
2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
เที่ยวก่อนน่ะมาเบิ่งหมูน้อยนำ
จ้ะ
ตัวหนึ่งมันเฮ็ดแม่หนึ่งมันเฮ็ดไอ้22ตัว เนาะใช้ตัวใดอยู่ครับคือได้หลายแท้
ใส่ตัวนี้
เอายำมาพี่แม่ยำมาไกลๆมา
ใส่ตัวนี้
ครับ เป็นจั่งใดแหน่ใช้ตัวนี้เว้าสู่เพิ่นฟังแหน่
มันสิให้ลูกดก เวลามันลูกมันดกแล้ว มันก็สิบ่เป็นลูกออก มันสมบูรณ์เบิดว่าง่ายๆมันสมบูรณ์เบิดต่อมาถ้าเราพอมันคลอดแล้ว
มันเป็นสัตว์ดีบ่
จ้ะมันเป็นสัตว์ดีพอมันคลอดแล้วก็ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ น้ำนมมันสิสม่ำเสมอค่ะ คันเราใส่ตัวนี้น้ำนมมันสิสม่ำเสมอหลังจากแล้วหมูน้อยคลอดแล้ว แม่มันน้ำนมสม่ำเสมอเราก็ อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ใส่ตัวนี้ สำหรับคลุกใส่กล้วยป้อนหมูน้อยให้มันกินอาหารเพราะว่าบ่ให้มันเร่งนมแม่มันเพราะว่ามันหลาย
สม ผสมน้ำให้มันกินนำเนาะ
ผสมน้ำก็ได้ผสม
คลุกหัวอาหาร
ใส่กล้วยให้ป้อนให้มันกินแล้วมันก็สิกินหัวอาหารดีเพราะว่าคันเราผสมใส่น้ำมันก็สิโตกินโตบ่จั่งซี้นะมันอยากกินแต่นมแม่มันเพราะว่ามันยังน้อยอยู่ ก็เลยใส่วิธี
อันนี้แม่ใส่ครบทั้งสามแล้วเนาะ
แม่นใส่ครบทั้ง
เป็นจั่งใดนะครับดีทั้งสามบ่
ดีทั้งสาม
บอกกันผู้อื่นนะครับบอกต่อนะบอกต่อพี่น้องแหน่เป็นจั่งใดแหน่
อัน ผู้ใดอันเคยเลี้ยง
ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเรา
มีปัญหาเรื่องแม่ติดยากหรือว่า นมบ่ค่อยมีนมบ่มีอยู่แต่มันบ่หลาย ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ล่ะค่ะ มันก็โอเคอยู่ตอบรับเราได้ดีราคามันก็บ่เกินไปอะนะถือว่า พวกฟาร์มน้อยๆอย่างเราก็ซื้อได้ เพราะว่า
ราคาเข้าถึงได้เนาะ
แม่นราคามันบ่แพงเกินไป
แพง บ่แพงแล้วก็คุ้มค่า
แม่นเพราะว่าถุงหนึ่ง300เราใช้ได้บักโดนได้เป็นเดือน
ไอ้หมูน้อยชุดก่อน22ตัวยังเบิดบ่แม่
ยัง21ตัว
โอ้ป๊าดแม่คือเลี้ยงเก่งแท้
ยัง 21 ตัว
ตัวหนึ่งมันเป็นหยังมันคือตายมันคือบ่เอามันพ้น
มันโพดนม
<laughs>
<laughs> ผู้หลานป้อนนมป้อนบ่รู้จักเซายายก็คาเฮ็ดเวียกก็ว่าเพิ่นนั่นอันนี้ กินบ่จักอิ่มผู้กินก็ได้ <laughs> โพดนมบัดนี้
โอ้เอาโอ้นะ
ก็เลยเหลือ 21 ตัว
ครับก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับ
จ้ะ
เลี้ยงรอดเกือบครบเบิดเลย
แม่น
90%ไปเสียตัวเดียวเนาะ
จ้ะ
แต่มันอยู่ไสแหน่ล่ะครับ
นี่ล่ะ
พามาเบิ่งนะครับเนี่ยครับ
นี่คอกนี้มี10คอกนั้นมี11แม่เดียวสิมีอยู่2คอก
อืม ชุดนี้สิเป็นชุด แม่สิคัดออกเนาะ
แม่น
คัดตัวน้อยอยู่กับตัวน้อย
ตัวน้อย ตัวอยู่กับตัวน้อย
ตัวใหญ่ก็สิอยู่ทางพู้นเนาะ
ตัวใหญ่ก็สิอยู่กับตัวใหญ่
อืม คอกนี่สิเป็นชุดน้อยเนาะ
จ้า
ชุดนี้สิใหญ่กว่านะครับเนาะ
แม่น
อ๋อ
สีมันสีเป็นสี แม่ ไปเบิ่งฟาร์มของเขาเจ้าอีก มันเลี้ยงนำกันก็สิบ่ได้สีชมพูตัวนี้สีมันก็ขาวอยู่งามอยู่แต่สีมันสิบ่ออกชมพูคือของแม่
อันนี้มันจะเป็นสีชมพูเลยเนี่ย
แม่นผิวมันสิเป็นสีชมพู
เป็นหยังแม่คือคัดตัวน้อยอยู่กับตัวน้อยตัวใหญ่อยู่กับตัวใหญ่ครับ
มันสิได้เท่ากัน
บอกพี่น้องเพิ่นฟังแหน่ว่าเป็นหยังคือคัด
ต้องคัดเพราะว่าคันตัวใหญ่กับตัวน้อยเอาไปไว้นำกันนี่ตัวใหญ่สิรังแกตัวน้อย
อืม
มันสิบ่ใหญ่ส่ำกันเอาตัวน้อยมาใส่ตัวน้อยมันก็สิบ่รังแกกันบ่ส่ำกัน
อืม ครับ
จะได้กิน
คือ
มันก็ได้กินอาหารเท่ากัน
จริงๆแล้วก็คือมันเป็นวิธีการจัดการเนาะเฮ็ดให้หมูมันสม่ำเสมอ
แม่น แม่น
เว้าง่ายๆคือจั่งอั่นเวลาตีมวยน่ะครับเป็นหยังเขาคือเปรียบน้ำหนักส่ำกัน
ค่ะ แม่น
เพราะว่ามันสิได้คู่ต่อสู้มันสิเสมอกัน
เสมอกันน้ำหนักส่ำกัน
มันจั่งสิบ่มาแย่งกัน
แม่น
นะครับเวลาไอ้กินอาหารกินอิหยังมันก็สิเข้าได้พร้อมกัน
เขา
นะครับ
มันก็สิเข้าเรียงเรียงเรียงกันคันมีตัวใหญ่ปั๊บตัวใหญ่นี่สิหวงไว้สองช่องเลยเด้นี่
อา แม่น
หวงไว้ให้กินผู้เดียวสองช่องหมู่ก็เลยบ่ได้กินก็เลยได้แยก ไว้ต่างหาก
มีแต่ตัวงามๆทั้งนั้นเลย
สีชมพูเลย
หาก็ได้เดือนกว่าเนาะ
แม่น
พอมารอบก่อนก็ยังกินนมอยู่เลย
อืม
หาก็เกิด ยังได้ป้อนนมนำอยู่เที่ยวก่อน
มันสิขุ่นเลยเนาะเขาเนาะเพราะว่าเขาให้นมมัน
แม่นคุณ ลงนั่งลง
ครับแม่ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ
จ้า นี่ล่ะตัวนี้ล่ะใช้ดีสำหรับแม่พันธุ์
บำรุงนมเนาะ
บำรุงนม
เพิ่มสารอาหารในน้ำนมเฮ็ดให้น้ำนม
ในน้ำนมเฮ็ดให้น้ำนม
มาหลายนะครับ
หลาย
เฮ็ดให้หมูน้อยใหญ่ไวอ้วน
บ่ได้ว่าใช้แต่หมูเด้อค่ะงัวก็ได้ผล
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
แม่ใส่มัวนำบ่ค่ะ
นี่ใส่งัวงัวก็ได้ผล
เออ
โอ้ต้องเข้าไปเบิ่งงัวนำเดะนี่
งัวนี่ก็ได้ผลงัวนี่จากเคยมันกินเคยกิน สี่เต้ามันกินแค่สามเต้ามันก็อิ่มแต่เต้าที่สี่เลยบ่กินเลย <laughs> โอนโตนอยู่บัดนี้เต้าที่สี่น่ะ
<chuckles>
โอ้ยคือเป็นแนวนี้เนาะเจ้าคือบ่กินให้ดอกเนาะ
ฝาก ฝากตัวลูกดกนะครับฝากตัวลูกดกนะ
จ้า ตัวนี้ให้ลูกดกค่ะ
คือให้กินก่อนคลอด7มื้อนี่มันสิช่วยให้หมูน้อยให้หมูแม่หมูนี่คลอดง่าย
จ้า
คลอดแล้วไวนะครับช่วยในการคลอด
ช่วยในการคลอด
แล้วก็เฮ็ดให้ลูกหมูแข็งแรงบ่ต้องมาประคบประหงมหลาย เนาะ
แม่น แล้วก็ลูกหมูเคยเป็นลูกหอบก็บ่เป็น
อืมแข็งแรงเนาะแล้วทีนี้ใช้เพื่อบำรุงพันธุ์นี่เราก็สิใช้
จ้ะ
หลังคลอดไปจนฮอดผสมเนาะกินต่อเนื่องเลย
แม่น กินต่อเนื่องเลย
ครับ มันก็สิเฮ็ดให้กระตุ้นการผลิตไข่เพราะว่าแม่หมูตัวหนึ่งเนี่ยมันสิผลิตไข่ได้ประมาณ40ฟองต่อรอบนะครับแฮ่งเรากระตุ้นให้มันบำรุงให้มันสมบูรณ์พันธุ์ปานใด มันก็ผลิตไข่ออกมาหลายพอผลิตไข่ออกมาหลายผสมติดได้ง่าย
จ้ะ
ลูกก็ดก ตัวนี้มันก็สิช่วยให้เป็นสัดเป็นหยังชัดเจนเลยนะครับผสมติดก็ได้ง่าย
ผสม ง่าย นั่น
เป็นว่าคือถ้าสมมติว่า
มันลูกมันออกได้อาทิตย์นึงปั๊บมันสิขึ้นปั๊บ นี่ มาใส่ตัวนี้แล้วนี่ คันเอาลูกออกจากมันได้อาทิตย์หนึ่งนี่ครบอาทิตย์นี่มันสิขึ้นทันทีเลย กระดูกสูงบ่เฮาบ่ต้องผ่า
คอกนี่บ่แม่นเป็น20โลหรอบ่10ปลายเกือบ20เลยเนาะนี่เนาะส่ำนี้ หรือว่าไปกว่าแล้ว20เกือบ30แล้วบ่
อันใด
น้ำหนักแหม
น่าจะอยู่30โลนี่
เนาะผมก็ว่าซั้นแหละ
ตั้งเป็น เดี๋ยวย่างไปพอดีเขาเจ้าก็มา เพราะว่ายามเช้าเขาให้ตี 5 ตี 3หรือ4 โมงเช้าเขาเจ้าก็ไป